สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในวงเล็บหนึ่งค่ะ เรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ สิบเอ็ดจุดแปด โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในวงเล็บหนึ่งค่ะ เราไปดูที่พัฒนาความรู้กันเลยนะคะ จากโจทย์ค่ะ แก้วตานำกิ่งหม่อนนะคะ ไปปักชำในดิน ส่วนที่ปักลงดินลึก แปด เซนติเมตร ส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมา สิบสอง เซนติเมตร กิ่งหม่อนนี้ยาวกี่เซนติเมตร อ่า นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือกิ่งหม่อนนะคะ ปักลงไปในดินค่ะ แปด เซนนะคะ ตรงนี้เป็นดินนะคะ พื้นดินนะคะ ลงไป แปด เซน โผล่พ้นดิน สิบสอง เซนติเมตรนะคะ กิ่งหม่อนนี้ยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ยาวกี่เซนติเมตร แสดงว่าเป็นวิธีอะไรคะ บวกนั่นเองนะคะ นำสองจำนวนมาบวกกันนะคะ ทั้งที่ปักลงไปในดิน แล้วก็ที่โผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ สิบสอง บวก แปด นะคะ หรือว่า แปด บวก สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้นะคะ สิบสอง บวก แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนก็นับต่อจาก สิบสอง ไปอีก แปด ค่ะ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แสดงว่ากิ่งหม่อนนี้ยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนดูทิกตรงนี้นะคะ หม่อนนะคะ คือหรือมันเบอรี่นะคะ ภาคอีสานเรียกว่ามอนนะคะ ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่าชิวชิวเอียะนะคะ เป็นพืชอาหารตามธรรมชาติชนิดเดียวของหนอนไหมนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะลูกมอนนะคะ หรือว่าลูกมันเบอรี่นะคะ เขานิยมเอามารับประทานนะคะ โจทย์ปัญหาค่ะ แก้วน้ำสูง สิบเอ็ด เซนติเมตร ขวดน้ำสูงกว่าแก้วน้ำ เจ็ด เซนติเมตร ขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตรนะคะ อันนี้เขาถามหาอะไรคะ เขาถามหาว่าขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าเป็นวิธีอะไรเอ่ย วิธีบวกนะคะ เพราะว่าเขาเรารู้ว่าแก้วน้ำเนี่ยสูง สิบเอ็ด เซนติเมตรแล้วนะคะ ทีนี้ขวดน้ำสูงกว่าแก้วน้ำ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ เราเขาถามหาขวดน้ำนะคะ แสดงว่าต้องเอาไปบวกกันนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะ วิธีคิดค่ะ เรารู้ว่าแก้วน้ำสูง สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รู้ว่าขวดน้ำสูงกว่าแก้วน้ำอีกนะคะ เพิ่มขึ้นไปอีก เจ็ด เซน แสดงว่าเป็น สิบเอ็ด บวก เจ็ด นั่นเองค่ะ สิบเอ็ด บวก เจ็ด ก็นับจาก สิบเอ็ด ไปอีก เจ็ด ค่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นั่นเองค่ะ แสดงว่าขวดน้ำสูง สิบแปด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ พู่กันสีแดงยาว สิบห้า เซนติเมตร และยาวกว่าพู่กันสีเขียว สี่ เซนติเมตร พู่กันสีเขียวยาวกี่เซนติเมตรค่ะ เขาถามหาอะไรคะ เขาถามหาว่าพู่กันสีเขียวยาวยาวกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์บอกว่าพู่กันสีแดงยาว สิบห้า เซนติเมตร และยาวกว่าพู่กันสีเขียว สี่ เซนติเมตรนะคะ อันนี้คล้ายๆกันกับโจทย์เมื่อกี้นะคะ แต่ถามหาว่าพู่กันสีเขียวยาวกี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนไปดูวิธีคิดค่ะ อ่า เรารู้ว่าพู่กันสีแดงยาว สิบห้า เซนแล้วใช่ไหมคะ สิบห้า เซนติเมตรแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าพู่กันสีเขียวเนี่ย ยาว พู่กันสีเขียวและยาวกว่าพู่กันสีเขียวไปอีก สี่ เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็มาหาว่าพู่กันสีเขียวยาวเท่าไหร่ก็คือส่วนนี้คือ คือสิ่งที่เราต้องหาใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ โจทย์นี้เป็นวิธีการลบนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า สิบห้าลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ สิบห้าลบสี่นะคะ นักเรียนก็เอา ห้าลบสี่ค่ะได้หนึ่งนะคะ หลักสิบก็เป็นหนึ่งค่ะ ก็ตอบ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แสดงว่าพู่กันสีเขียวยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ แก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ถังน้ำแนวนอนใบแรกยาว สิบเอ็ด เมตร ใบที่สองยาวกว่าใบแรก สาม เมตร ถังน้ำใบที่สองยาวกี่เมตรค่ะ เขาถามหาว่าถังน้ำใบที่สองยาวกี่เมตรนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถังน้ำในแนวนอนใบแรกยาว สิบเอ็ด เมตร ใบที่สองยาวกว่าใบแรกอีก สาม เมตรค่ะ แสดงว่าเป็นวิธีอะไรคะใช่แล้วค่ะ วิธีบวกนั่นเองนะคะ เพราะว่าหาว่าถังใบที่สองนะคะ ยาวกี่เมตรค่ะ อ่า นักเรียนดูวิธีคิดค่ะ ถังน้ำใบแรกยาว สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด เมตรก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ถังใบที่สองยาวไปยาวกว่าอีกค่ะ คือยาวไปอีก สาม เมตรนะคะ ยาวไปอีกนะคะ คือส่วนนี้คือส่วนที่ยาวไปอีกนะคะ แสดงว่าเป็นวิธีบวกนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด บวก สาม นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ สิบเอ็ด บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สิบสี่ เมตรนั่นเองนะคะ แสดงว่าถังน้ำใบที่สองยาว สิบสี่ เมตรค่ะ ข้อสองค่ะ เสาธงชาติสูง สิบสอง เมตร เสาธงสีประจำโรงเรียนสูงน้อยกว่าเสาธงชาติ ห้า เมตร เสาธงสีประจำโรงเรียนสูงกี่เมตรนะคะ เขาถามหาว่าเสาธงสีประจำโรงเรียนสูงกี่เมตรค่ะ โจทย์บอกว่าเสาธงชาติเนี่ยสูง สิบสอง เมตรนะคะ แล้วเสาธงสีประจำโรงเรียนสูงน้อยกว่าเสาธงชาติอยู่ ห้า เมตรใช่ไหมคะ นักเรียนไปดูวิธีคิดค่ะ อันนี้คือเสาธงชาตินะคะ สูง สิบสอง เมตรค่ะ ทีนี้เสาธงสีประจำโรงเรียนสูงน้อยกว่าค่ะอยู่ ห้า เมตร แสดงว่าเป็นวิธีอะไรคะ วิธีลบนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็เขียนได้เป็น สิบสองลบห้า ค่ะ สิบสองลบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ สิบสองลบห้า นะคะ วิธีคิดนักเรียนก็นับจาก ห้า นะคะ จากตัวลบไปถึงตัวตั้งค่ะ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ แสดงว่าเสาธงสีประจำโรงเรียนสูง เจ็ด เมตร นั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ยีราฟเพศเมียตัวหนึ่งสูง ห้า เมตร คลอดลูกยีราฟออกมาสูง สอง เมตร แม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟกี่เมตร อ้าว โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามหาว่าแม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟกี่เมตรนะคะ โจทย์บอกว่ายีราฟเพศเมียตัวหนึ่งสูง ห้า เมตรนะคะ พอคลอดลูกออกมา ลูกยีราฟออกมาสูง สอง เมตรนะคะ แม่ยีราฟก็คือ เพศเมียตรงนั้นแหละค่ะ พอคลอดออกมาก็เลยเป็น เป็นแม่ยีราฟนะคะ นักเรียนอย่าสับสนในโจทย์นะคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เขียนได้เป็น ห้าลบสอง เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะว่าหากว่าแม่ยีราฟสูงกว่าใช่ไหมคะ สูงกว่าลูกของมันอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ห้าลบสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สาม นั่นเองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นับจากตัวลบไปหาตัวตั้งค่ะ ยีราฟนะคะ เป็นสัตว์ที่ตัวสูง ขายาว ลำคอยาว ยีราฟมีความสูงได้ถึง ห้า เมตรนะคะ และก็มีลิ้นที่ยาวได้ถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ ไส้เดือนดินตัวแรกมีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ยาวกว่าไส้เดือนดินตัวที่สอง แปด เซนติเมตร ไส้เดือนดินตัวที่สองยาวกี่เซนติเมตร โจทย์ถามหาอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไส้เดือนดินตัวที่สองยาวกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์บอกว่าไส้เดือนดินตัวแรกมีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ยาวกว่าไส้เดือนดินตัวที่สอง แปด เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าเป็นวิธีอะไรคะ เป็นวิธีลบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น ยี่สิบ ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ยี่สิบ ลบ แปด นะคะ นักเรียนก็นับจาก แปด ไปถึง ยี่สิบ นะคะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ แสดงว่าลบกันได้ สิบสอง นั่นเองนะคะ แสดงว่าไส้เดือนดินตัวที่สองยาว สิบสอง เซนติเมตรค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนวิธีคิด ซึ่งอาจใช้การวาดภาพหาคำตอบ แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราได้มาด้วยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหน้า แปดสิบแปด ถึงหน้า แปดสิบเก้า มาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ